สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับวันนี้มาทางนำเสนอทางของ Garmin นะครับซึ่งเป็นรุ่น ล่าสุดของ Garmin ที่พัฒนาระบบหัว sounder มาใหม่ซึ่งผมมีข้อมูลลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเครื่องนี้เป็นเครื่องที่3ในจอ9นิ้วจะเป็นรหัสใหม่นะครับจากปกติจะลงท้ายด้วยเลขคี่นะครับแต่ตอนนี้จะเป็นเลขคู่คือ9272ซึ่งใช้หัวเป็น UHD ดีอย่างไรนั้นผมมีข้อมูลจากหน้างานเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าท่านต้องการข้อมูลแบบละเอียดแบบลึกทักผมมาเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับทักมาทางส่วนตัวก็ได้นะครับหรือตามข้อมูลที่ผมลงไว้ที่ข้อมูลอย่างเช่นว่ามีลิงก์ของ Facebook หรือ LINE เอาไว้ให้ครับผม มาดูของตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันมีการโรคของระบาดอาจจะออกต่างถิ่นกันไม่ได้นะครับซึ่งก็ฝากพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับต้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวนะครับซึ่งนี่ผมต้องเอาเครื่องกลับมาทำที่บ้านนะครับกลับมาปรับเซตที่บ้านนะครับยังอีกหลายอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างของใช้พวกด้านล่างก่อนเนี่ยผมจะเอาตอนวันนี้ก่อนนะครับเพราะต้องการจัดส่งให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งตัวนี้นะครับก็มีทีเด็ดก็คืออย่างเช่นที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วโหมดแว่นขยายแต่ตัวนี้นะครับนี่ดูรายละเอียดครับชัดอย่างนี้เลย นะครับชัดอย่างนี้เลย ครับเราเลือกสามารถเอาแว่นตัวนี้ไปทับตรงไหนได้ที่เราสงสัยเป้าข้อมูลว่ามัน เป็นอะไรยังไงนะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆนะครับผมจะเอาข้อมูลจากหน้างานมาตอบทั้งหมดและส่วนข้อมูลถามว่าผมได้มาจากไหนบ้าง ผมพูดได้เลยว่า1ส่วนตัวผมเองออกไปลองเองก็ตามนั่นคือความรู้ที่ผมได้มาส่วนที่2เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผมก็คือ1กลุ่มพี่ๆนักตกปลาทุกๆท่านที่รับจากผมถ้าเป็นพวก BNG ซิมราด กามินลอเลนแต่ก่อนที่ผมจากผมไปซัมยังโฮส พวกท่านก็คือเป็นครูผมเองเพราะว่า1ปัญหาแต่ละคนที่เจอไม่เหมือนกันการใช้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันการไปประสบพบทั้งพวกเชื้อปลา เจอพวกหมึกต่างๆทุกท่านก็จะเจอต่างกันซึ่งทุกท่านก็จะกลับเอาข้อมูลมาสอบถามผม ท่านคือผู้สำคัญของผมก็คือเหมือนเป็นครูของผมในการให้ข้อมูลเพราะหลากหลายตรงนั้นจากหลายๆท่าน มารวมกันเข้ามาหาจุดเดียวซึ่งมาให้ข้อมูลผมว่าต้องอันนี้ยังไงปรับยังไงบ้างเจอหน้าดินลักษณะนี้เป็นยังไงบ้างข้อมูลนั้นสำคัญผมมากและผมก็ชอบที่จะอยากรู้ตรงนั้นด้วยนะครับว่ายังไงเพราะมันสามารถสอนผมได้ ผมเลยมีคำตอบเลยมีข้อมูลค่อนข้างจะหลากหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบถามว่าผมพลาดไหมผมก็มีนะครับเรื่องพลาดและพลาดบ่อยด้วยอย่างเช่นกำลังคุยอีกแบรนด์แต่ไปให้ข้อมูลอีกแบรนด์อย่างที่ท่านซื้อBNG ซื้อซิมราซื้อมาจากผมไปแต่บางผมอาจจะตอบเอาข้อมูลยี่ห้อมาตอบบางทีมันสับสนงงตรงนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ผมพยายามแก้ไขข้อมูลให้ตลอดเวลานะครับที่ผมเสร็จจากงานเราไปทำได้แว่นขยายนี้เอาต่อครับซึ่งก็มีแต่ก่อนก็มีถามว่ามันทำไมไม่ชัดมันมีเทคนิคในการปรับที่จะให้ชัดอย่างไรบ้าง ผมมีข้อมูลให้พร้อมนะครับ จากโหมดสาธิตถามว่าถ้าผมจะปรับให้เลยมันได้ไหมโหมดสาธิตก็คือสาธิตมันเป็นแค่ guideline ในการนำเสนอว่ามันทำได้นะ ชัดได้แบบไหน ชัดได้ด้วยหัวแบบไหนชัดได้ด้วยการติดตั้งตรงไหนนี่คือการหน้างานตรงนี้สบายใจได้ครับอ๋อต่อนะครับ โหมด side scan ก็เช่นกัน สงสัยตรงไหนปั๊บเอาแว่นขยายไปทับแต่เมื่อเราคิดว่า แต่ไม่ใช่เราผมคิดว่าในหัวตัวนี้จากที่ผมไปลองมาแล้วผมไม่จำเป็นต้องเปิดแว่นขยายเลยมันยังชัดได้นะครับ ล่าสุดที่ผมออกไปลองคือวันที่6วันที่7เมษายน2020นะผมไม่เปิดตัวแว่นขยายเลยเพราะว่าด้วยความสามารถของหัวเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ มันทำให้ง่าย นะครับผมถือว่าทำให้ง่ายเพราะว่าที่ง่ายเพราะจากการลองงานจริงการจับเชื้อกันลักษณะของพวกบางๆนะครับมันเห็นได้ง่ายนะครับเห็นได้ง่ายแต่ง่ายแบบไหนนั้นมันก็อยู่ที่การปรับเซตการเลือกระยะการติดตั้งจุดไหนของเรือที่สุดตรงนี้สบายใจได้ครับเมื่อรับของจากผมนะครับ ต่อนะครับผมทำทุกแบรนด์นะครับผมอยู่ทุกแบรนด์อยู่ที่ว่าความต้องการของผู้ใช้ต้องการแบบไหนมากกว่าเป็นหลักนะครับ โหมด clear view ความถี่สูงตัวนี้มีพิเศษงานน้ำจืดไม่ควรพลาด ไม่พลาดอย่างไรทักข้อความส่วนตัว นะครับอันนี้ที่ภาพไม่ชัดเพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องที่ยัง ไม่ได้แกะนะครับมันยังไม่ได้แกะนี่ครับมา สดๆเลยครับมาผ่าวิกฤตมาเลยมาสดแต่ว่ามันอาจจะเดินทางช้านิดนึงเนาะเราก็ไม่ว่ากันเนื่องจากหน่วยราชการมีการตรวจอะไรก็ตามซึ่งทุกอย่างก็เป็นผลดีกับเราผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับถึงมันจะช้าไม่ทันใจก็ตาม ครับอยู่ที่หน่วยงาน ดูแลในท้องถิ่นในบ้านผมก็ตามดูแลกันอย่างดีนะครับ มันเลยอากาศช้านิดนึงแต่ลักษณะของโหมดความถี่ตัวนี้มันมีความถี่พิเศษที่ทางกลุ่มนักตกปลาน้ำจืดจะได้อานิสงส์ตัวนี้ไปด้วยอย่างไรทักข้อความส่วนตัวนะครับ ต่อไปก็เป็นโหมดหลักที่มันมีอยู่แล้วซึ่งก็คล้ายๆกับรูปแบบเดิมๆที่มีมาแต่บางส่วนในการพัฒนาของภาพส่วน panoptic ตัวนี้นะครับมันจะเป็นหัวอยู่ที่ประเภทนะครับไม่ใช่ว่าหัวนี้ สามารถทำได้ มันมีอะไรอีกหลายๆอย่างหลังไมค์เช่นกันนะครับเพราะข้อมูลบางอย่างผมทำไมไม่เปิดเผย บางอย่างผมขออนุญาตพี่ๆนะผมขอเก็บบางอย่างข้อมูลลึกๆเชิงลึกเก็บไว้ผมประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวบ้างแต่เมื่อรับกับผมผมโอเพนข้อมูลทั้งหมด ผมมีร้อยผมเปิดทั้งร้อยมั่นใจตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งบางทีผมอาจจะให้ข้อมูลแบบลุกลนเพราะว่าด้วยหลายๆแบรนด์ที่ผมต้องทำนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าอยู่ที่ผู้ใช้จะเลือกมากกว่าว่าท่านต้องการใช้ หากุ้งหาหมึกหาปลาเดินทางพักผ่อนประมง ทุกรุ่นที่ท่านให้ข้อมูลผมมานั้นมันต้องเหมาะกันหน้างานจริงมากกว่าที่ผมจะดันของให้ขาย ซึ่งข้อมูลที่แล้วมาที่ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณ7ปี8ปี ก็สามารถทำให้พี่ๆมั่นใจในข้อมูลที่ผมให้มาโดยตลอดซึ่งข้อมูลนั้นต้องเหมาะที่จะใช้งานรุ่นที่ขายได้กับรุ่นที่ใช้ได้มันคนละแบบนะครับ ใช้งานได้กับใช้งานได้ดีก็คนละแบบกันเพราะปัจจัย มันคือ นี่ครับ ทุกๆแบรนด์นะครับผมไม่ได้ว่ายังไงว่ามันอยู่ที่นี่เพราะว่าหัวที่เก่งราคามันก็แรงขึ้นมาเพราะความสามารถเพราะเร่ที่อยู่ในหัวเหล่านี้นะครับ ต่อนะครับส่วนเรื่องแผนที่สักครู่ครับ นี่ครับแผนที่ก็จะได้ขนาดนี้มาเลยนะครับ แผนที่ตกปลาแผนที่เดินเรือมุมมอง3มิติมารีน 3D นะครับ ยังไงผมชอบมากตัวนี้นะครับสักครู่โหลดอันนี้โหลดจากนะอันนี้ไม่ใช่หมดสาธิตหมดใช้งานนี่อยู่อย่าเรียกบ้านผมนะอันนั้นภูเขานะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็ภูเขานะครับนี่ครับ มีผลดีมากกับกลุ่มเรือท่องเที่ยว นี่ลักษณะของเกาะวิ่งเข้าร่องไหนยังไงลมแรงมากปั๊บไปแอบหลังเกาะไหนดีไหม นี่ครับคือข้อดี ของ Garmin นะครับ ซึ่งประเภทการใช้งานสำคัญมากนะครับประเภทการใช้งานสำคัญมาก ผมจะเน้นให้เหมาะกับงานให้เหมาะกับการที่ต้องการจะใช้มากกว่านะครับ เพราะว่าบางท่านผมต้องการใช้เรือแค่นี้อาจไม่ต้องจำเป็นต้องใช้รุ่นใหญ่ ผมต้องการข้อมูลเพียงแค่ใช้น้ำลึกประมาณนี้โอ้มันมีหลากหลายรุ่นในตลาดที่ผมสามารถแนะนำให้ท่าน ได้เหมาะสมที่สุดที่ผมพอจะรู้ที่ผมจะพอจะแนะนำท่านได้นะครับ นี่หลักๆก็จะประมาณนี้กับตัวของแบรนด์ของ Garmin นะครับเดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นซัมยังเขาตามซัมยังมาแรงตรงนี้เรื่องแรงด้วยอะไรแรงด้วยการใช้ง่ายแรงด้วยการเรื่อง อึกถึกทน ทนไม้ทนมือมาก เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไปเรื่อยนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับโปรดติดตามทาง Facebook พิมพ์บังวุดภูเก็ต GPS ตกปลาเป็นภาษาไทยทั้งหมดมันจะขึ้นมาทั้งเพจทั้งเฟซให้เลือกเฟซที่เป็นผู้ชายใส่วิกสีดำ Line ID พิมพ์นะครับ dawutk20a นะครับขอฝากติดตามมาด้วยนะครับสนใจรุ่นไหนยังไงบ้างต้องการข้อมูลก่อนจะจ่ายถามผมให้เยอะ เพราะว่าในการจ่ายแต่ละครั้งต้องรู้ว่าเราจ่ายไปคุ้มค่าหรือไม่สวัสดีครับบังวุดภูเก็ต